คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับไปสู่ทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้อ่า ไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปนะพอดีนั่งเล่นแล้วมันเข้านะ โบนัส bet สี่ร้อยห้าสิบอ่ะ เออแอดก็เลย อัดมาให้ดูเนาะ ก็มามาดูกันฮะว่า จะเป็นยังไงนะแอดไม่เคยไม่เคยเล่นเข้าเลยนะเพิ่งจะเข้านะฮะ อ่ะ วันนี้ขอเป็นกลางซ้ายขวาแล้วกันโอ้โห มาไม่ให้ลุ้นเลยนะฮะ เฮ้ยขอฟันหน่อยฮะ ขอฟันหน่อยฮะ ขอสักชึกเนี่ยฮะบิ๊กวินฮะโอ้โห เออเฮ้ย มาไปกันต่อฮะ คลิปนี้อาจจะมาสั้นนิดนึงเนาะ มาแบบมาแล้วกลับมาแล้วหนีเลยอะไรอย่างเงี้ย เอาเอาโบนัสมาให้ดูฮะโบนัสเป็นสี่ร้อยห้าสิบนะ ไม่ได้มีอะไรเยอะฮะ ไปฮะโอ้โห ได้ฟันทีเดียวเองอะ เสียดายนะฮะ นานๆจะเข้าเนาะ เออ อ่ะ ก็ ก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยแล้วกันเนาะ จบตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ <laughs> เออก็ ถือเป็นคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งแล้วกันที่แอดอ่า หยิบยกมาให้ดูนะฮะเพราะว่าจริงๆแอดไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปเนาะอย่างที่บอกนะฮะอ่ะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วฮะ See you bye.